มาดูข้อ 78 ครับ ABC แบ่งส่วนเส้นตรง XY นะครับ ออกเป็น 4 ส่วนตามรูปนี้เลย ตามลำดับข้อได้ถูกต้องนะครับคำว่า 4 ส่วนเท่าๆกันเนี่ย เรากำหนดตัวเลขอะไรก็ได้อะสมมติพี่ให้เป็นทั้งหมดอย่างละ 1 แล้วกัน อย่างละ 1 นะ ยาว 1 นะ โอเคนะ ทั้งหมดก็ต้องยาว 4 ถูกไหมครับ ทั้งหมดตรงนี้ x y ตัวนี้ก็ต้องยาว 4 โอเคนะครับ จากนั้นเราบอกว่ามาดูข้อ 1 3ส่วน4 x y นะครับ3ส่วน4 3ใน4ของ x y นะ3ใน4คูณ4นะครับ x y คือ4นะครับ เรากำหนดให้ x y เป็น4นะครับ อันนี้กำหนดขึ้นมานะครับ บวก1ส่วน4ของ xa xa ก็คือ1ถูกไหมครับจะเท่ากับ3คูณกับ ab ab คืออะไร คือ1ส่วนถูกไหม1คือไม่ใช่1ส่วน คือ1เลยไม่มีอัตราส่วนแล้ว ตอนนี้คือให้เป็นค่ามาเลยนะครับบวก1ส่วน4ของ cy cy เป็น1นะครับ สมมติเป็น1เมตรอะไรก็ได้นะ เป็น1เซนหรือ1เมตรก็ได้ อันนี้ก็ตัดกันนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ยก็อันเดียวกันเลยนะ เราจะเห็นว่า3บวก1ส่วน4 3บวก1ส่วน4ก็ตอบข้อ1เลย